สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้เรามาด้วยน้ำพริกปลาทูสดจ้า มีมะระ มีมะเขือม่วง แล้วก็มีแตงกวา แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือไก่ทอดที่เราทำเองนะคะทุกคน อร่อยมาก นี่ signature ของเราก็คือนี่ แต่แทนๆ ข้าวเหนียวเหมือนเดิมจ้า ร้อนๆ เลยไหม ร้อนๆ เลยค่ะเพื่อนๆ ร้อนมาก ที่จริงก็มีข้าวสวยนะคะ แต่ก็อยากกินข้าวเหนียว ขอหยิบไอ้น้ำมันนิดนึงก่อน ไม่เค็ม กำลังนัวพอดีเลยค่ะ เพื่อนๆ ร้อนๆ อยู่เลยเห็นไหม คือเป็นไอขึ้นร้อนๆ อยู่เลยค่ะ เราวางไว้ตรงนี้ ขออนุญาตใช้มือนะคะ กินข้าวเหนียวใช้มือค่ะ น้ำพริกนี่อยากหลายวันละ เอาคำโตๆ ไปเลยจ้า เราไม่โฟกัสข้าว จบ น้ำพริกยั่วๆ ไปเลย ขอหยิบน้ำมันนิดนึงก่อน ข้าวติดมือเพื่อนๆ ข้าวมันชอบติดมือเพื่อนๆ เป็นไหม มะเขือม่วง มะระ ยังไม่กินข้าวสักคำเลย ใหญ่ๆ ไปเลย บ้านไร่จะเอาเมล็ดออกนะคะ มะระ อร่อย มีข้าวเหนียวมาไม่กิน ให้เห็นไก่นิดนึง ข้าวเหนียวนะคะ ทำแบนๆ จิ้มเลย เขือม่วง อร่อยอ่ะ เลิศ อร่อยมาก น้ำพริกปลาทูสด เป็นอาหารสุขภาพด้วย ไม่อ้วน นี่ ช่วงนี้หน้าร้อนก็จะมีมะระให้ทานนะคะเพื่อนๆ เชื่อไหม สมัยก่อนบ้านไร่ไม่กินมะระ ตอนอยู่เมืองไทยไม่กินมะระ แล้วมาเจอกับเพื่อนที่เกาหลี เขาชวนกิน ติดใจ แพงก็ซื้อ ติดใจ แป้งกรอบมาก เสียงแป้งกรอบมาก เพราะบ้านเราอ่ะ มันหาเลือกไอ้ผักกินได้ง่าย ที่นี่มันผักอร่อยๆ ไม่ค่อยมีเยอะๆ เยอะแยะไงคะ ต้องทาน เลิศมาก แป้งกรอบมาก ฟังเสียงแป้งเพื่อนๆ แป้งคือเลิศมาก กรอบ ร้อนร้อนร้อน ข้าวร้อนมาก กินใส่เวลามันคือเร็วมากเลยเพื่อนๆ ไป 9 นาทีแล้ว เลิศ เลิศ ขออีกคำหนึ่งเพื่อนๆ เวลาไปเยอะแล้ว เดี๋ยวไปกินต่อหลังวิดีโอนะคะเพื่อนๆ มีแต่ของเคี้ยวยากๆ เรื่องใช้เวลา อร่อยมาก เพื่อนๆ คะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ให้บ้านไร่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆ ไปให้เพื่อนๆ รับฟังนะคะ รับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ